สวัสดีครับคุณนาวินครับ
สวัสดีครับคุณอมรินทร์
เป็นไงบ้างครับสัปดาห์นี้
ก็เช่นเคยครับสัปดาห์นี้เราห่างหายไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับเราไม่ได้จัด
ครับ ครับ
รายการกัน
ขออภัยทุกท่านสัปดาห์ก่อนนี้พอดี ผมมีธุระต้องไปต่างจังหวัด
ครับ
นะครับไปติดกัน2-3 วันก็เลยไม่ได้มารายงาน
อากาศช่วงนี้ก็ยังร้อนนะครับร้อนแรงครับผม
โอ้โหร้อนครับร้อนมากๆอบอ้าวยังดีเมื่อหลายวันก่อนฝนตก
อากาศ ครับเรา ครับ
นะครับก็ช่วยดับไฟไปได้ส่วนหนึ่ง ครับเดี๋ยวตอนท้ายๆจะพูดเรื่องไฟอีกนิดนึง
<laughs>
คนสนใจเยอะเรื่องนี้ครับ
ได้
ครับเชิญคุณนาวินครับวันนี้เป็นไงครับ
ครับ เรามาดูภาพรวม ตลาดยางพาราท้องถิ่นนะครับภาพรวมราคานะครับ
ครับ
ยางสดนะครับ เปิดรับซื้อกันอยู่27 28 29 บาทนะครับ ยางก้อนพักชั่วโมงนะครับผมอยู่ที่30
ครับ
31 บาท ยางประมูลพักคืนนะครับอยู่33ถึง34 บาทนะครับ ยางประมูลพักคืนทับกระสอบนะครับประมูลกันอยู่ประมาณ37ถึง38 บาทนะครับ ยางก้อนรีดเครปนะครับรับซื้อกันอยู่35ถึง36 บาทนะครับ ยางเครปตัดลา1พ่วงหรือ30 ตัน ซื้อกันอยู่39 40 บาทนะครับ ส่วนน้ำยางสดนะครับชาวสวนเปิด รับซื้อกันอยู่74ถึง75อันนี้ DRC 100นะครับ
ครับ
ส่วน ภาพรวม ราคาโรงงานนะครับ DRC 100นะครับยางก้อนนะครับเปิดรับซื้อกันอยู่54 55 56 บาท ยางเครปนะครับเปิดอยู่56 57 58 บาทนะครับ
ครับ
น้ำยางโรงงานนะครับเปิดรับซื้อกันอยู่78ถึง79 บาท
ครับ
ยางแผ่นดิบนะครับ เปิดรับซื้อกันอยู่86 บวกนะครับ ส่วนยางแผ่นดิบลมควันนะครับเปิดรับซื้ออยู่88 บวกนะครับผม
ครับ
ก็คือ ราคานี้เป็นราคาที่ปรับลดลงมาช่วงตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ถึงท้ายสัปดาห์นี้นะครับแต่ก่อนนี้ราคาสูงกว่านี้นะครับก็ปรับลง
ครับ
2-3 บาทนะครับโรงงานครับคุณอมรินทร์ยางก้อนแห้งประมูลขุนหารนะครับเปิดประมูลกันอยู่นะครับเมื่อวันที่21เดือน3นะครับ
ครับครับ
ราคา 45.24 บาทนะครับรอบก่อนนี้ 44.02 ก็ปรับขึ้นนะครับ หลังจากที่ประมูลจบลงแล้วครับ จากวันที่21นี่คล้อยมาอีก2วันนี่ราคาก็ปรับลดลง 2-3 บาทนะครับคุณอมรินทร์ครับ
ครับผมครับ
ก็กราฟตลาดล่วงหน้าย่อลงครับ
ครับ ตลาดออนไลน์คอคอดกาดระนองนะครับเปรียบเทียบระหว่างวันจันทร์กับวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ วันศุกร์ ราคายางแผ่นดิบชั้น 5 นะครับ 85.74 บาทต่อกิโลกรัม ชั้น 6 85.69 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ยางคัตติ้ง 85.19 ยางฟอง 83.99 เศษยางแห้ง 28 บาท ครับทั้งหมดนี้ส่วนใหญ่ก็ลงนะครับ ลงตั้งแต่ 50 สตางค์ถึง 89 สตางค์ต่อกิโลนะครับ ยกเว้นยางคัตติ้งกับยางฟอง ซึ่งขึ้นไป 64 กับ 79 สตางค์ต่อกิโลตามลำดับ น้ำยางจากสมาคมน้ำยางข้นไทยนะครับ เมื่อวันที่ 16 มีนา ราคาอยู่ที่ 77.30 บาทนะครับ วันนี้นะครับอยู่ที่ 79.50 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถ้าเผื่อเป็น 35% ก็ 27.83 บาทต่อกิโลกรัม ส่วน ราคาขายเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 1,580 ดอลลาร์ต่อตัน วันนี้อยู่ที่ 1,609 ดอลลาร์ต่อตันนะครับ คิดเป็นเงินไทยก็ 58.47 บาทต่อกิโลกรัมสำหรับน้ำยางข้น 60% ครับ เชิญคุณนาวินต่อครับ
ต่อไปเราไปดูตลาดล่วงหน้าต่างประเทศนะครับ ก็จะมาดูสินค้าโภคภัณฑ์ก่อนนะครับ อย่างเช่นพวกค่าเงินน้ำมันทองนะครับ ค่าเงินเยนนะครับ เปิดเมื่อวันจันทร์นะครับ 149.28 ปิดเมื่อวันศุกร์นะครับ 151.43 นะครับ ก็ ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ 2.15 เยนนะครับ ตัวนี้ก็ เรื่องค่าเงินนี้ข่าวทางญี่ปุ่นก็จะมีเรื่องการปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือเงินกู้ขึ้นนะครับ ปรับเพิ่มขึ้นหลังจากที่ไม่ได้ปรับมานานนะครับผมก็จะส่งผลต่อตลาดหุ้นอยู่พอสมควรนะครับช่วงนี้
ครับ
ส่วนต่อไปไปดูค่าเงินบาทนะครับ เปิดเมื่อวันจันทร์นะครับอยู่ 35.92 นะครับ ปิดเมื่อวันศุกร์ 36.35 ค่าเงินบาทไทยก็ปรับตัวอ่อนค่าขึ้นนะครับ 0.43 สตางค์ต่อดอลลาร์นะครับ
ครับ
ส่วนน้ำมันนะครับ WTI นะครับ เปิดเมื่อวันจันทร์อยู่ 80.66 นะครับ ปิดเมื่อวันศุกร์นะครับ 80.82 ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ 0.16 เซนต์ต่อบาร์เรลนะครับ
ครับ
ส่วนตลาดน้ำมัน Dubai นะครับ ปิดตลาดเมื่อวันศุกร์นะครับ Dubai กับ Brent นะครับ Dubai นี่อยู่ที่ 84.14 นะครับ Brent นี่อยู่ 85.56 ครับคุณอมรินทร์
ครับผม
ส่วน ราคาทองคำ COMEX นะครับ เปิดเมื่อวันจันทร์อยู่ 2,159.1 ปิดเมื่อวันศุกร์นะครับ 2,166.5 ทองคำนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ 7.4 เหรียญนะครับ ต่อออนครับคุณอมรินทร์
ครับ ส่วนราคาทองในเมืองไทยนะครับ สมาคมค้าทองคำนะครับ ทองคำแท่ง 96.5% ราคารับซื้อบาทละ 37,250 บาทนะครับ ราคาขายบาทละ 37,350 บาทครับ
ครับ ต่อไปเราไปดูตลาด ล่วงหน้านะครับ ญี่ปุ่นสิงคโปร์แล้วก็จีนนะครับ ก็เราไปดูตลาด JPX หรือโตคอมก่อนเลยนะครับ เปิดตัวเมื่อวันจันทร์นะครับอยู่ 358.6 นะครับเยนนะครับปิดเมื่อวันศุกร์นะครับปรับตัวลดลงนะครับเหลืออยู่ 331.6 นะครับ ก็ปรับตัวลดลงค่อนข้างเยอะนะครับ ลดลงอยู่ที่ 27 เยนต่อกิโลครับ
ครับ
ส่วนยาง TSR 20 สิงคโปร์นะครับเปิดเมื่อวันจันทร์นะครับ 171.1 นะครับปิดเมื่อวันศุกร์นะครับ 166.4 นะครับ ตลาดสิงคโปร์ก็ปรับตัวลดลง 4.7 ส่วนเศษยางจีนนะครับ
ครับ
เปิดตัวเมื่อวันจันทร์นะครับ 12,445 ปิดเมื่อวันศุกร์นะครับ ลดลงเหลือ 11,940 นะครับ ลดลงมากถึง 505 หยวนต่อตันครับส่วนยางแผ่นจีนนะครับเปิดเมื่อวันจันทร์นะครับ 15,195 นะครับ ปิดเมื่อวันศุกร์ 14,475 ยางแผ่นจีนนี่ปรับตัวลดลงเยอะเหมือนกันนะครับ ติดลบอยู่ 720 หยวนต่อตันส่วนยางสังเคราะห์หรือยาง BR นะครับเปิดเมื่อวันจันทร์อยู่ 13,650 ปิดเมื่อวันศุกร์นะครับ 13,560 ตัวนี้ก็ปรับตัวลดลงนะครับ 90 หยวนต่อตันครับคุณอมรินทร์
ครับผม เรามาดูราคาของตลาด JPX นะครับตลาดญี่ปุ่นนะครับของ3เดือนข้างหน้านะครับ ส่งมอบปลายเดือนมีนาคมนะครับอยู่ที่ 83.13 บาทต่อกิโลกรัมนะครับส่งมอบปลายเดือนเมษายนที่ 81.56 ส่งมอบปลายเดือน พฤษภานะครับอยู่ที่ 81.88 นะครับแล้วก็ส่งมอบ เดือนมกราคมต้นปีหน้านะครับ 78.32 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ส่วนกราฟราคาก็ ราคายังไต่ขึ้นดีนะครับเพียงแต่ว่าวันสุดท้ายเหมือนมันร่วงลงมาจาก360กว่าเหลือ346นะครับ
ครับ
ครับผมก็ยังคิดว่า ราคาของที่สิงคโปร์เนี่ยเวลานี้อยู่ที่ 60.47 บาทเนี่ยมันยังห่างกับของไทยอยู่เยอะ นะครับแล้วก็ถ้าเผื่อว่ารัฐบาลไทยอยากจะให้ ราคามันขึ้นไปเกิน100เนี่ยหรืออาจจะไปถึง120เนี่ย ผมคิดว่ารัฐบาลไทยควรจะต้องไปร่วมมือกับรัฐบาล อินโดนีเซียเวียดนามกับพม่า เพื่อช่วยดันราคาในตลาดของเกษตรกรของเขาขึ้นนะครับ ตราบใดที่เกษตรกรเขายังขายอยู่
ครับ
50-60 บาทเนี่ย จะให้เราขึ้นไปถึง120เนี่ยมัน ผมว่ามันห่างกันเกินไปนะถ้าได้ก็เก่งนะครับผมว่าได้ก็เก่งแต่ว่า มันห่างกันเยอะนะครับคือเขายังมีทางเลือกคนซื้อโรงงานเขายังมีทางเลือก
ครับ
ครับผม เชิญคุณนาวินตอบไหมครับมีข่าวอะไรสรุปไหมครับเรื่องยาง
ข่าวตอนนี้ก็ ทางกยทก็ในส่วนที่สหกรณ์ที่รวบรวมยางนะครับ รวบรวมยางก้อนแห้ง หรือยางแผ่น เป็นโครงการชะลอยางนี้ก็ยังดำเนินต่อไปอยู่
ครับ
ก็ยังรอราคา เกือบ100นะครับผม90ถึง100นะครับส่วนเศษยางเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าก็ยังรออยู่60กว่าๆอยู่นะครับผม
ครับครับ ครับครับครับ
ถึงมี บางท่านก็อาจจะตัดขายไปก่อนเพราะว่าช่วงที่ตลาดย่อนะครับช่วงนี้
ครับ
ก็จะหวั่นกันหน่อยเพราะโรงงานนี้ปรับลดลงถึง2 บาทเลยครับ
ครับครับ
ก็จะมีข่าวประมาณนี้นอกนั้นก็เป็นปัญหาเรื่องปริมาณยางที่ยังออกสู่ตลาดยังน้อยอยู่ครับ
ครับครับ
คุณน้ำครับ
ครับถ้างั้นผมขออนุญาตเข้าเรื่องข้าวเลยนะครับ
ครับผม
สัปดาห์ที่แล้วไม่ได้รายงานนะครับสัปดาห์ที่แล้วไปธุระที่ต่างจังหวัดนะครับก็ สัปดาห์นี้เราขอเปรียบเทียบกับเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วนะครับราคาที่รายงานครั้งสุดท้ายนะครับ พอดีทางสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยก็อัปเดตราคาเขาแล้วนะครับ ตอนนี้ข้าวขาวไทย 5% นะครับ ราคาอยู่ที่608เหรียญต่อตันนะครับ ราคาเวียดนามนะครับอยู่ที่600เหรียญต่อตันปากีสถาน 5% อยู่ที่607เหรียญต่อตันนะครับแล้วก็สหรัฐ ข้าว 4% อยู่ที่804เหรียญต่อตันนะครับ ของไทยนี่ลดลง17เหรียญต่อตัน ในขณะที่ของเวียดนามลดลง4เหรียญแล้วก็ปากีสถานลดลง6เหรียญในขณะที่สหรัฐขึ้นไป14เหรียญ ข้าวนึ่งของไทยนะครับ 100% อยู่ที่619เหรียญนะครับลดลง9เหรียญ ข้าวหอมมะลิไทยอยู่ที่855เหรียญนะครับลดลง15เหรียญ ข้าวเวียดนามนะครับข้าวหอมเวียดนาม676เหรียญเพิ่มขึ้น10เหรียญ ข้าวอินเดียนะครับ บาสมาตีนะครับ 2% broken 1,180 เหรียญต่อตันนะครับลดลง60เหรียญ ข้าวปากีสถานนะครับ 1,000 เหรียญลดลง45เหรียญแล้วก็ข้าวหอมกัมพูชา900เหรียญลดลง20เหรียญ ครับก็ ราคาเวียดนามแม้จะขึ้นมา10เหรียญเนี่ยก็ยังต่ำกว่าของไทยเพราะว่า น่าจะเพราะว่าเขาลดราคาขายเยอะเมื่อไม่นานมานี้ ก็ต้องไต่อันดับกลับขึ้นมาใหม่
ครับ
ครับราคาขายส่งข้าวในตลาดกรุงเทพนะครับ ข้าวหอมมะลิ 100% ชั้น2ราคา 2,720 ถึง 2,830 บาทต่อ100กิโลกรัมนะครับในขณะที่ข้าวขาว 100% ชั้น1อยู่ที่ 2,400 บาทต่อ100กิโลกรัม ครับราคาเปรียบเทียบ benchmark ระหว่างข้าวเปลือกกับข้าวสารของไทยนะครับ สัปดาห์นี้ก็ลดลงทั้งสองตัวนะครับ ในขณะที่ข้าวเปลือกลดลง482บาท ต่อตันข้าวสารก็ลดลง60บาทต่อตัน นะครับ ราคารับซื้อข้าวหอมมะลิ 105 ในภาคอีสานนะครับไม่ขยับเลยครับทั้งจังหวัด อันนี้ทั้งเดือนเนี่ย มีขยับเล็กน้อย ขึ้นนิดนึงแล้วก็กลับลงไปใหม่สรุปว่าต้นเดือนปลายเดือนเนี่ยพอๆกันตอนนี้นะครับ ของขอนแก่นนะครับอยู่ที่ 15,000 บาทต่อตันนะครับ ศรีสะเกษ 15,200 อำนาจเจริญ 15,830 ยโสธร 14,600 นะครับบุรีรัมย์ 15,200 แล้วก็ร้อยเอ็ด 15,000 ถ้วนๆส่วนราคาข้าวรับไรซ์นะครับข้าวเปลือกของสหรัฐนะครับ ที่ตลาดชิคาโก กิโลละ13 บาท 91 สตางค์สำหรับส่งมอบปลายเดือนพฤษภานะครับ ส่งมอบปลายเดือนกรกฎาคม14 บาท 12 สตางค์แล้วก็ส่งมอบปลายเดือน กันยายนนะครับ11 บาท 68 สตางค์ ครับสำหรับข่าววันนี้ที่น่าสนใจนะครับที่เราคัดมาให้ดูนะครับ เป็นข่าวที่ทาง นายก ของเราได้พูดนะครับว่า เพราะว่ารัฐบาลมีนโยบายที่จะเพิ่มรายได้ให้เกษตรกร3เท่าภายใน4ปีนะครับดังที่กระทรวงเกษตรประกาศไปแล้วนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องดันราคายางให้ได้เกิน100 บาท
ครับ
แล้วก็เขาตั้งเป้าไว้จะให้เกิน100 บาทนะครับ แล้วก็ เหตุผลที่ว่ามันเกิน100 บาทเวลานี้เนี่ยท่านนายกก็บอกว่าเป็นเพราะเป็นการเข้มข้นเรื่องการตรวจจับ การลักลอบนำเข้ายางนะครับ แล้วก็ได้มีการคุยกับทางรัฐบาลมาเลเซียตัวท่านนายกคุยกับท่านนายกมาเลเซียนะครับ ว่าถ้ามาเลเซียมีความต้องการใช้ยางสูงเนี่ย ให้ซื้อยางจากไทย ไม่จำเป็นต้องใช้ยางจากพม่าหรือลาวแล้วผ่านไทยนะครับ
ครับ
แล้วก็ปัจจัยทำให้ ราคายางสูงอีกเรื่องหนึ่งก็คือช่วงนี้เป็นช่วงปิดกรีดปริมาณยางเข้าน้อย แล้วก็สต็อกในประเทศจีนก็ลดลงเยอะนะครับทำให้จีนต้องทยอยซื้อยางเข้าเพิ่มสต็อกใหม่ ครับแต่ว่าก็ยังรัฐบาลก็ยังตั้งใจจะดันให้ได้เกิน100 บาทต่อกิโลกรัมให้ได้ครับ
ครับ
นี่ที่ผ่านมาเนี่ย เราบอกว่าราคายางเนี่ยมันมักจะต้องขึ้นลงกับราคาน้ำมันนะครับอย่างที่ผมก็เคยพูดหลายคนก็เคยพูดนะครับ เพราะเขาว่ากันว่านะครับอันนี้ผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แต่เขาว่ากันว่า ยางสังเคราะห์กับยางธรรมชาติเนี่ย เผอิญว่า supply มันเท่ากัน demand มันก็เท่ากันในทุกปีเนี่ย ราคามันก็เลยขึ้นลงเท่ากันเหมือนกับมันผูกกันอยู่ซึ่งจริงๆมันไม่น่าเกี่ยวกันแต่มันก็เกี่ยว ยางสังเคราะห์มาจากน้ำมัน ดังนั้นราคายางสังเคราะห์ขึ้นลงโดยตรงกับน้ำมันแน่นอน ก็เลยทำให้ราคายางธรรมชาติเนี่ยขึ้นลงกับน้ำมันไปด้วย แต่ลองย้อนกลับไปดูนะครับ เมื่อปี 22 นะครับ เห็นว่าราคาน้ำมันเนี่ยขึ้นไปตั้ง100ถึง120นะครับ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเนี่ยนะครับ แต่ช่วงนั้นเราก็จำได้นะราคายางมันก็อยู่ประมาณ 50 40 30เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถูกไหมครับ เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ราคาน้ำมันอยู่ที่
ครับผม
80 กว่าเหรียญเนี่ย แต่ราคายางกลับขึ้นไป 80 กว่าบาท 90 กว่าบาท แสดงว่ามันอยู่ที่บริหารจัดการด้วยถูกไหมครับ มันไม่ได้ล็อกกันอยู่ อย่างที่เขาว่ากัน นะครับ
ครับเป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งครับ
ใช่เป็นแค่องค์ประกอบหนึ่ง แต่ว่ามันจะมาเรียกว่าเพราะน้ำมันขึ้นยางก็เลยขึ้นเพราะน้ำมันลงยางก็เลยลงมันไม่ใช่ละอันนี้เห็นชัดเจนละนะครับ
ครับ
ก็ยังมีเรื่องข่าวเรื่องเกี่ยวกับข้าวนะครับ ราคาข้าวในเมืองไทยเนี่ยทั้งข้าวเปลือกข้าวสารนี่ก็ลดลงเล็กน้อยนี่จากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ ในตลาดขายส่งนะครับก็ราคาลดลงเล็กน้อย นะครับส่วนเวียดนามเนี่ยเขามีประชุมใหญ่กันไปเรื่องเกี่ยวกับการขายข้าวของเขานะครับ เขาคิดว่าการนำเข้าข้าวของหลายประเทศเนี่ยจะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะประเทศที่เป็นลูกค้าเขาเช่นฟิลิปปินส์อินโดนีเซียจีน นะครับ เนื่องจากผลกระทบของการ ไม่ส่งออกข้าวของอินเดียเนี่ยยังมีอยู่ ทำให้แนวโน้มราคาข้าวจะดีขึ้นเขาว่านะครับเนี่ยอันนี้เป็นมาจากรัฐบาลเวียดนามนะครับ ทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเขารายงานมาแล้วก็ทาง สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเขาเอามาขึ้นที่เว็บเขานะครับ เวียดนามก็ยังเสนอ วิธีการขายข้าวในรูปแบบอื่นๆนะครับเช่น B2B ผ่านออนไลน์นะครับแล้วก็ มีการเน้นช่องทางการตลาดดั้งเดิมของเกี่ยวกับฟิลิปปินส์อินโดนีเซียจีนแล้วก็แอฟริกานะครับ หวังว่าตลาดเหล่านี้จะขยายตัว แล้วก็เวียดนามนี่จะได้ ขายข้าวของเขาเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
กัมพูชาก็มีการกระตือรือร้นเรื่องการทำตลาดข้าวเหมือนกันนะครับ ส่งเสริมการเปิดตลาดส่งออกข้าวผ่านข้อตกลงการค้าเสรีกัมพูชาจีน นะครับแล้วก็กัมพูชาเกาหลีใต้ นะครับคือทุกคนตอนนี้กำลังเร่งปรับตัวตั้ง positioning ของตัวเองเพื่อที่จะ เป็นผู้นำด้านการส่งออกข้าวในตลาดนะครับ เราก็อย่าชักช้านะครับรัฐบาลไทยก็ต้องเร่งดำเนินการ เหมือนกันนะครับเพื่อไม่ให้เสียตลาดเดิมของเรา เรื่องมังคุดนะครับวันนี้มีเรื่องมังคุดด้วยนะครับ รัฐบาลญี่ปุ่นบอกว่าไม่ได้ยกเลิก การนำเข้ามังคุดจากไทยนะครับแต่ว่าให้ปรับใช้เป็น2วิธี วิธีแรกก็คือให้อบไอน้ำนะครับเพื่อฆ่าแมลงวันนะครับให้ตายให้หมด ถ้าพบว่ามีแมลงวันเข้ามาเนี่ยเขาจะ ทำลายทิ้งทั้งล็อต วิธีที่2ก็คือการควบคุมจัดการ ทั้งระบบหมายความว่าระบบการเพาะปลูก การตัดแต่งการ คัดเลือกการเก็บเกี่ยวการแพ็คกิ้งทั้งหมดของไทยเนี่ย ต้องปรับใหม่ ต้องดำเนินการให้ครบตามที่ญี่ปุ่นต้องการแล้วเขาจะส่งผู้ตรวจสอบมาตรวจปีละครั้งนะครับแต่ว่าทางไทยเนี่ยสำนักงาน มาตรฐานสินค้าเกษตรจะต้องเป็นผู้ดำเนินการตรวจสอบทั้งปี ก็ฝากไว้สำหรับ ชาวสวนมังคุดนะครับ อันนี้ผมเห็นก็น่าสนใจดีนะครับศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาติโดยสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร
ครับ
ผมชอบสำนักงานนี้นะเขา Data เขาเยอะมาก เขามีรายงานแบบดูง่ายๆ นะครับเป็น weekly กับ daily ขึ้นที่หน้าเว็บนี้นะครับผมให้ ไอ้ โดเมนมาเนี่ยนะครับ nabc.go.th เนี่ยนะครับลองเข้าไปดูถ้าใครสนใจราคาสินค้าเกษตรรายวันหรือว่ารายสัปดาห์ นะครับน่าสนใจครับ สุดท้ายวันนี้เรื่องเผานะครับ ผมเข้าใจว่าเกษตรกรจากทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะไทย มองว่าการเน้นการห้ามเผาการเน้นการ ระบบเพาะปลูกเพื่อไม่ให้ผลิตก๊าซเรือนกระจก ของรัฐบาลต่างๆในโลกเวลานี้ เป็นการสมคบคิดกันระหว่างนายทุน กับรัฐบาล เพื่อที่จะกีดกันไม่ให้เกษตรกร ผลิตสินค้าได้เยอะเพื่อเปิดทางให้มีการนำเข้าสินค้าเพื่อจะได้โกงกัน ไม่ใช่เฉพาะเกษตรกรไทยนะครับที่คิดแบบนี้ในยุโรปก็คิดผมฟังดูที่ยุโรปเนี่ยประท้วงกันหนักมากเมื่อ ช่วงเดือนที่ผ่านมานี่นะครับ หลายคนก็พูดทำนองนี้ รับไม่ได้กับการที่รัฐบาลพยายามที่จะลดการผลิตก๊าซเรือนกระจกเพื่อ ช่วยเหลือชาวนาต่างประเทศอะไรแบบนี้ ซึ่งผมว่ามันไม่ใช่นะอันนี้มันเป็นการตกลงกันระหว่าง
ครับ
นานาชาติ แล้วเขาตกลงด้วยความจำเป็นด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ว่าถ้าเกิดว่ายังดำเนินการแบบนี้กันต่อไปเนี่ยโลกมนุษย์มันจะอยู่ไม่ได้ มันร้อนขึ้นทุกปีทุกปีเนี่ยเรากำลังเข้าหน้าร้อนเมื่อสักครู่คุณนาวินก็บ่นว่าอากาศร้อน มันจะร้อนขึ้นทุกปีน้ำจะหดแห้งเหือดหายไปทุกปีนะครับ
ครับ
เราจะอยู่กันยากขึ้นทุกปี เพราะฉะนั้นเขาจำเป็นจะต้องเข้มงวดและเขาเข้มงวดกับทุกคนไม่ใช่เฉพาะชาวนาชาวไร่ไทยหรอก อุตสาหกรรมไทยโรงงานไทย ทุกอย่างเนี่ยถูกเข้มงวดหมดครับ ไม่ใช่เฉพาะว่าเขามาเอาเรื่องเฉพาะกับเกษตรกรโรงงานปล่อยควันก็ปล่อยไปไม่ใช่นะครับเขาเอาเรื่องหมด อันนี้ผมนำภาพนี้มาให้ดูเพราะภาพนี้เป็นของนาซาอันนี้ของเมื่อเช้านี้นะครับ จุดแสดๆที่เห็นสีส้มๆแสดๆที่เห็นเนี่ยก็คือการเผา ของเมื่อเช้านะครับเขาอัปเดตทุก4ชั่วโมง ดังนั้นก็คือไม่เกิน ประมาณตีสี่ตีห้า จนกระทั่งมาถึงประมาณ 7-8 โมงเช้าของเมื่อเช้านี้นะครับ ก็จะเห็นว่า พม่าก็ยังเผาอยู่เยอะเมืองไทยเนี่ย น้อยลงหน่อยเพราะว่า คิดว่าหมดฤดู นึกออกไหมครับที่เขาจะต้องเผาเขาเผาไปแล้ว อันนี้ที่ยังเหลือค้างอยู่ ไม่ใช่ว่าเกษตรกรเราดีกว่าเขาหรืออะไรแต่เราเผาไปแล้วเผาเสร็จแล้ว ของคนอื่นเขาเพิ่งเริ่มเผา เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มี อันนี้เป็นเพจของ Facebook ของสถานเอกอัครราชทูตอเมริกานะครับของในไทย เขามีหน่วยงานมาจากนาซานำเครื่องบินมาด้วยมาบินสำรวจอากาศ ในภูมิภาคเอเชีย เขาไปจอด ทำงานอยู่ที่ทางเหนือของไทยเข้าใจว่าเป็นที่เชียงใหม่กับเชียงรายนะครับแล้วเขาบินสำรวจ ทั้งไทยพม่าลาวนะครับทางตอนเหนือ แล้วก็แจ้งผลการสำรวจให้กับ นาซาเนี่ยนะครับ กับรัฐบาลต่างๆของโลกที่สนใจนะครับ แล้วก็เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยมีการประชุมกันระดับสูงในเมืองไทยเนี่ยว่าเสนอให้ ระงับการซื้อสินค้าเกษตรทั้งหมดจากพม่า เพราะพม่าเผาเยอะมากเมื่อ ช่วงเดือนที่ผ่านมา ก็อย่าให้เกิดในเมืองไทยครับเพราะว่าฟังแล้ว อาจจะเดือดร้อนหนัก นะครับ ลองดูรูปแล้วก็จะเข้าใจนะครับว่าอยู่กันต่อไปอย่างนี้ลำบากแล้วดูอินเดียก็เผาเยอะนะครับอินโดนีเซียก็มีฟิลิปปินส์ก็มีนะครับทางตอนใต้ของจีนก็เยอะ ครับก็ฝากนะครับว่า <coughs> พี่น้องเกษตรกร ต้องเข้าใจนิดนึงว่าเขาไม่ได้เจาะจงพี่น้องเกษตรกรนะครับเขา ทำทั้งโลก แล้วก็ทุกกลุ่มอุตสาหกรรม สายการบินนี่โดนเป็นอุตสาหกรรมแรกเลยนะครับ ตั๋วเครื่องบินของโลกทุกสายการบินขึ้น 20-30% ในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เพราะว่า ทุกคนต้องจ่ายค่าคาร์บอน ผู้โดยสารทุกคนที่ใช้เครื่องบินเราต้องจ่ายค่าคาร์บอนเพราะว่าเครื่องบินมันปล่อยก๊าซออกมาเยอะ
ครับ
ครับ ก็ วันนี้ก็คงมีข่าวแค่นี้นะครับ
ครับผม
คุณนาวินมีอะไรเสริมไหมครับ
ก็ไม่มีแล้วครับผม ช่วงนี้ก็จะเงียบๆหน่อยเพราะว่าการซื้อขายก็จะน้อยลงนะครับระดับพ่อค้าหรือพ่อค้าพัวอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะว่าต่างคนต่างยังเก็บสินค้าผมเชื่อว่า 70-80% นี้ยังรอราคาอยู่นะครับจะมีบาง
ครับครับ
ที่เห็นกราฟ
ครับ
ย่อตัว แล้วก็อาจจะตกอกตกใจนิดนึงก็เทขายก่อนนะครับ
ครับครับ
เป็นบางส่วนผมว่ายังเป็นส่วนน้อยส่วนมากยังคอยราคาอยู่นะครับยังกำลังใจให้
ครับ
ทุกฝ่ายนะครับทุกท่านนะครับ
ครับคนที่เก็บยางขายไว้ผมก็เชื่อว่าน่าจะขึ้นได้นะครับ หวังว่านะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ขอบพระคุณที่
ผมก็คาดว่าอย่างนั้นครับ
ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังนะครับแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับกดถ้าใครที่ยังไม่ได้สมัครเป็น สมาชิกก็กดติดตามหน่อยนะครับ ครับงั้นผมกับคุณนาวินก็ขอลาก่อนนะครับสัปดาห์นี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับคุณนาวินครับ
สวัสดีครับคุณอมรินทร์